สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงหมอกเขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอกเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเรื่อง ซาตานร้ายพล่าสวาทสาวอ่อนหัด ตอนที่หนึ่ง ธาริมาเดินทางมาหาสิริพงษ์แฟนหนุ่มที่คบหากันได้หกเดือนแล้ว ทั้งคู่เป็นพนักงานโรงงานผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ เมื่อไปถึงเธอกลับพบเด็กสาวอายุประมาณสิบเก้าปีหน้าตาสะสวย แต่มองออกว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่นั่งอยู่ภายในห้องพักของสิริพงษ์ มาหาใครหรือคะ เสียงเด็กสาวในห้องเอ่ยถามคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยความสงสัย เอ่อ พงษ์อยู่ไหมคะ ธาริมาเอ่ยถาม อ๋อ พี่พงษ์ไปตลาดค่ะ พี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่มีหรอกจ้ะ ว่าแต่น้องเป็นอะไรกับพงษ์หรือ หญิงสาวเลือกที่จะเอ่ยถามตรงๆ หนูเป็นเมียพี่พงษ์ค่ะ ตอนนี้ท้องได้ห้าเดือนแล้ว เด็กสาวเอ่ยตอบพลางมองหน้าธาริมาอย่างสงสัย อ๋อ งั้นหรือคะ เมื่อได้ยินคำตอบของเด็กสาวตรงหน้า ธาริมาก็รู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างจัง ค่ะ พอดีหนูเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด อ๋อ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวกลับก่อนละกันนะ ธาริมาเอ่ยลาก่อนจะพาร่างที่ตอนนี้แทบจะไม่มีแรงเดินกลับไปที่พักของเธอที่อาศัยอยู่กับขวัญมณีเพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง ธาริมาและขวัญมณีเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าจากการที่สูญเสียบิดามารดาไปจากโรคระบาดร้ายแรงเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนี้ทั้งคู่ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วและจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมาเรียนต่อระดับชั้น ปวช ได้ทำงานที่โรงงานแห่งนี้เมื่อสิบปีก่อน ทั้งคู่รักกันมากจนคนต่างพากันคิดว่าเป็นคู่รัก เมื่อหญิงสาวกลับมาถึงห้องพักก็ร้องไห้โฮออกมาอย่างหนักจนขวัญมณีตกใจ เมื่อธาริมาร้องไห้จนสงบลงเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนสนิทฟัง ดีนะที่แกยังไม่ปล่อยตัวให้มัน ขวัญมณีเอ่ยอย่างโกรธจัด จริง ฉันเสียใจมาก ไม่คิดว่าชีวิตจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย ช่างมันแก เราไปนั่งเล่นที่ชายหาดกันดีกว่า ขวัญมณีเอ่ยชวน โชคดีที่วันนี้เป็นวันเสาร์และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายอากาศกำลังดี ไปแก ฉันจะเอาความทุกข์ทั้งหมดไปทิ้งที่ทะเล ฐลิมาเอ่ย แล้วทั้งคู่ก็พากันซื้อเบียร์ไปนั่งดื่มที่ชายหาดจนผ่านไปเกือบห้าโมงเย็น มา แกคอยฉันแป๊บนึงนะ ฉันจะไปซื้อเบียร์เพิ่ม แกอย่าไปไหนไกลล่ะ ขวัญมณีเอ่ยบอกเพื่อนสาวที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มมีอาการเมาแล้ว ฉันคอยอยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก แต่ฉันขอไปห้องน้ำก่อน เธอบอกก่อนจะรีบเดินไปที่ห้องน้ำ ขวัญมณีจึงเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อแถวนั้น เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จ ฐลิมาก็เดินมาเรื่อยๆ หยุดมองดูคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง เธอรู้สึกอยากเล่นน้ำจึงเดินลงไปที่ทะเล หนึ่งบุรุษที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ริมหาด เขามองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินลงทะเลด้วยท่าทางเหม่อลอย ชายหนุ่มตกใจมาก เขาคิดว่าเธอกำลังจะคิดสั้น จึงรีบวิ่งไปอุ้มเธอขึ้นมา เขาได้กลิ่นแอลกอฮอล์ที่โชยออกมาจากตัวเธอ ฐลิมาตกใจมากที่จู่ๆก็ถูกอุ้ม เธอกรีดร้องและทุบตีเขาอย่างแรงก่อนจะตวาดออกมาเสียงดัง ปล่อยนะไอ้บ้า แกมาจับฉันทำไม ปล่อยสิ ฐลิมาด่าไปพลางใช้กำปั้นทุบไปตามลำตัว ชายหนุ่มรู้สึกโกรธจัด เขากำลังจะปล่อยตัวเธอแล้ว แต่หญิงสาวกลับใช้กำปั้นต่อยไปที่ใบหน้าของเขาอย่างแรง ชายหนุ่มโกรธจัดเลือดขึ้นหน้า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเขามาก่อน เธอเป็นใครกันถึงกล้าทำกับเขาแบบนี้ ผู้หญิงบ้า กล้าดียังไงมาตบหน้าฉัน แล้วเธอจะได้รู้ว่าทำแบบนี้กับฉันแล้วจะได้อะไรเป็นผลตอบแทน ชายหนุ่มขบกรามแน่นอย่างโกรธจัด พวกผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หน้าตัวเมีย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มก็ยิ่งโกรธจัด ได้ นางผู้หญิงบ้า ฉันจะให้เธอเห็นว่าพวกผู้ชายที่เธอว่าหน้าตัวเมียเขาทำกันยังไง พูดจบเขาก็จับเธอพาดบ่าพาเดินกลับบ้านพักของเขาที่อยู่ใกล้ๆ บริเวณนั้นเป็นเหมือนหาดส่วนตัวไม่ค่อยมีใครมาเล่นน้ำแถวนี้นัก เมื่อมาถึงบ้านพักเขาก็โยนเธอลงบนเตียง ก่อนที่เธอจะได้ขยับลุกหนีก็ถูกเขาทาบทับลงมา หญิงสาวกำลังจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ถูกเขาปิดปากด้วยปากของเขา เขาตรึงร่างของเธอด้วยการจับมือเธอกดไว้เหนือศีรษะ ลำขาแข็งแกร่งกดขาทั้งสองข้างของเธอไว้ หนึ่งบุรุษคุกเคล้าดอมดมกายนุ่มนิ่มนั้นเหมือนไม่เคยพานพบ ทั้ง ๆ ที่เขานั้นก็ผ่านอิสตรีมามากมาย แต่ทำไมสาวเจ้าคนนี้กลับทำให้เขารู้สึกต่างออกไป เวลาผ่านไปจนอากาศเริ่มมืดลง ฐาริมาเริ่มรู้สึกตัว เธอลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วค่อยๆลุกขึ้น ก็พบว่าตนเองนั้นนอนเปลือยเปล่าอยู่กับผู้ชายแปลกหน้า ที่ตอนนี้นอนหลับอยู่ข้างๆ ฐาริมาตกใจมาก เธอรีบมองหาเสื้อผ้าก็พบว่าถูกฉีกขาดหมดแล้ว มีแค่กางเกง เธอจึงรีบหยิบขึ้นมาสวมและคว้าเสื้อเชิ้ตของเขาที่แขวนอยู่มาสวมใส่ก่อน แต่ก่อนจะออกจากห้องเธอหันมาจ้องใบหน้าของชายหนุ่มที่นอนหลับสนิทอยู่ หญิงสาวพยายามจดจำใบหน้าของเขาก่อนจะย่องออกจากบ้านพักหลังนั้นไป เธอตั้งใจว่าจะไปแจ้งความ ฝ่ายขวัญมณีเมื่อกลับมาจากการซื้อของไม่พบฐาริมา ก็คิดว่าเธอคงไปเข้าห้องน้ำจึงนั่งคอยจนหลับไป แต่เมื่อสะดุ้งตื่นก็พบว่าอากาศเริ่มมืดแล้ว เพื่อนสาวก็ยังไม่กลับมา เธอเริ่มกังวลจึงออกตามหา ก็พบว่าฐาริมากำลังเดินแกมวิ่งมาทางเธอพอดี มา แกไปไหนมา ขวัญมณีเอ่ยถามพลางจับมือเพื่อน ขวัญไปจากที่นี่เร็วเข้า ฐาริมาบอก แล้วทั้งคู่ก็รีบพากันกลับไปห้องพัก เกิดอะไรขึ้นมา แกเล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้เลยนะ ขวัญมณีเอ่ยถามทันทีเมื่อกลับมาถึงห้อง แล้วยิ่งเมื่อเห็นสภาพของเพื่อนสาวที่ดูสะบักสะบอม ฐาริมาร้องไห้ออกมา แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังทันที แกไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวฉันจะพาแกไปแจ้งความ ฐาริมาพยักหน้ารับคำ ในขณะที่เธอกำลังถอดเสื้อเชิ้ตของเขาออก นามบัตรใบหนึ่งก็ตกลงมา หญิงสาวจึงหยิบขึ้นมาอ่าน หนึ่งบุรุษ เมธาลัย เมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งสองคนก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจก่อนที่ขวัญมณีจะเอ่ยออกมา นี่มันชื่อบอสใหญ่โรงงานเรานี่ ฐาริมาตกตะลึง ขวัญมณีรีบพาเธอมานั่งแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นหาชื่อและภาพ เมื่อปรากฏขึ้นเธอจึงเอาภาพให้ฐาริมาดูก่อนจะเอ่ยถาม ใช่เขาไหมแก หญิงสาวหน้าถอดสีทันที เธอจำหน้าผู้ชายที่ทำลายเธอได้ ใช่เขาจริงๆด้วย ใช่ ฉันจำเขาได้ ภาพและชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์คือนายหนึ่งบุรุษเมธาลัย เจ้าของโรงงานที่ทั้งสองคนกำลังทำงานอยู่นั่นเอง มา แล้วแกจะทำยังไงต่อ ขวัญมณีเอ่ยถาม ฐาริมาเอ่ยออกมาอย่างหมดแรงดวงตาแห้งผาก ฉันไม่กล้า เราคงไปสู้อะไรเขาไม่ได้ เขามีทั้งเงินและก็มีทั้งอำนาจ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เขามีอิทธิพลมากเลยนะแก มันเป็นคราวซวยของฉันเองแหละ แล้วธาริมาก็ปิดหน้าร้องไห้อย่างหนัก ขวัญมณีกอดเพื่อนรักเอาไว้แล้วก็ร้องไห้ตามไปอีกคน ฝ่ายหนึ่งบุรุษ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็ไม่พบร่างหญิงสาวที่เขาลงทัณฑ์สวาทไป เขาลุกขึ้นอาบน้ำก่อนจะออกมา แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเสื้อที่เขาฉีกขาดตกอยู่ จึงหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ากระเป๋าเสื้อนั้นมีโลโก้โรงงานของเขาติดอยู่ ชายหนุ่มขมวดคิ้วมุ่น เขาโทรหาธราเทพ เลขาคนสนิทของเขาทันที สองเดือนผ่านไป ธาริมารู้สึกกลุ้มใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อพบว่าประจำเดือนของตนนั้นไม่มาได้สองเดือนแล้ว ตอนแรกเธอคิดว่าเกิดจากความเครียดจึงทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติ แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็อาเจียนและรู้สึกหน้ามืดอยู่บ่อยๆ ตอนที่เกิดเรื่องเธอก็กลัวและตกใจมากจนลืมกินยา เธอได้แต่ภาวนาขอให้ตนเองอย่าได้เจอโชคร้ายแบบนั้นเลย ธาริมาจึงตัดสินใจซื้อที่ตรวจครรภ์มาลองตรวจดูเพื่อความแน่ใจ ขวัญ ฉันท้อง ห๊ะ แกท้อง ขวัญมณีตกใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินสิ่งที่ผู้เป็นเพื่อนสาวพูด ใช่ ฉันจะทำยังไงดี ธาริมากอดเพื่อนรักแน่น ขวัญมณีลูบหลังเพื่อน ก่อนจะเอ่ยบอก แกอย่าเพิ่งคิดมากเลย ไปทำงานกันก่อน เดี๋ยวสงกรานต์นี้เราก็หยุดหลายวัน แล้วค่อยคิดกันนะ แล้วทั้งคู่ก็ออกไปทำงาน จนตอนเที่ยง มา ฉันมีเรื่องจะบอกแก ขวัญมณีรีบเดินมาหาธาริมาและพามานั่งในที่ลับตาคน มีอะไรหรือขวัญ ทำไมถึงดูรีบร้อนจัง ฉันได้ยินมาว่าคุณหนึ่งบุรุษให้คนสืบหาว่าวันนั้นมีใครได้ไปที่ชายหาดบ้าง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ ความกลัวแล่นพล่านเข้ามาในทันที ขวัญ ฉันกลัว เราจะทำยังไงกันดี แกอยู่เฉยๆก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอไปสืบดูก่อน แล้วขวัญมณีก็ต้องตกใจไปอีกคนเมื่อไปสืบดูแล้วได้ยินมาว่ามีการขอดูกล้องวงจรปิดที่ชายหาดและร้านค้าในบริเวณนั้น เมื่อกลับมาที่ห้องพัก ทั้งคู่ก็ปรึกษากันและได้ข้อสรุปว่าจะต้องหนี พอดีกับว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเงินเดือนออก เมื่อทั้งคู่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วก็พากันเก็บของและขอลาออกทันที ทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ ทั้งคู่มาถึงกรุงเทพในตอนเที่ยง ก่อนจะนั่งพักทานอาหารที่ร้านอาหารตามสั่ง ได้ยินว่ามีคอนโดแห่งหนึ่งในซอยรับสมัครงาน จึงเอ่ยถามกับผู้หญิงร่างท้วมผู้เป็นเจ้าของร้าน เมื่อได้ข้อมูลแล้วทั้งคู่ก็เดินไปสมัคร โชคดีที่คอนโดต้องการเสมียนและแม่บ้าน คอนโดแห่งนี้มีที่พักให้ฟรีพร้อมและผู้จัดการที่นี่ก็เป็นหญิงสูงวัยใจดี มีเมตตารับทั้งคู่เข้าทำงาน แม้เงินเดือนจะไม่มากนักแต่ก็เพียงพอสำหรับคนทั้งคู่ ธาริมาที่ตอนนี้กำลังท้องอ่อนๆ จึงทำหน้าที่เป็นเสมียนคอยดูแลตึก ส่วนขวัญมณีนั้นก็เป็นแม่บ้าน ด้านธราเทพเมื่อเขาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพสองสาวที่นั่งดื่มอยู่ที่ชายหาด และภาพของธาริมาที่เดินมาเรื่อยๆจนถึงชายหาดใกล้บ้านพักของหนึ่งบุรุษ เขาจึงค้นหาชื่อและภาพของธาริมา แต่หนึ่งบุรุษนั้นเดินทางไปต่างประเทศก่อน ธราเทพจึงวางแฟ้มข้อมูลของหญิงสาวไว้บนโต๊ะของผู้เป็นนาย เมื่อหนึ่งบุรุษกลับเข้ามาก็พบกับแฟ้มที่ธราเทพวางไว้ให้จึงหยิบขึ้นมาอ่าน และพบว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อธาริมาเป็นพนักงานโรงงานของเขานั่นเอง และเธอก็ได้ลาออกไปแล้ว ชายหนุ่มจึงได้แต่เก็บเรื่องราวนั้นไว้ด้วยความรู้สึกที่ขุ่นมัว ห้าปีผ่านไป ธาริมาได้ให้กำเนิดลูกแฝด เป็นผู้ชายสองคนและผู้หญิงอีกหนึ่งคน มีชื่อว่า บุรันบุรินทร์และบุษบา ลูกชายทั้งสองนั้นหน้าตาถอดแบบหนึ่งบุรุษมา ส่วนลูกสาวนั้นหน้าตาน่ารัก ดวงตากลมโต ผิวขาวอมชมพู ฉลาดพูดจาเก่ง แต่ร่างกายนั้นไม่ค่อยแข็งแรง เธอและขวัญมณีได้ทำงานอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มาห้าปีแล้ว หญิงสาวตอนนี้ได้เป็นผู้จัดการแทนคนเก่าที่แก่ชรามากจึงขอลาออกไปใช้ชีวิต และขวัญมณีก็ได้เป็นเสมียนแทน ขวัญ เด็ก ๆ มากินข้าวกัน ธลิมาเดินออกมาเรียกเพื่อนและลูก ๆ ตอนนี้หญิงสาวมีอายุยี่สิบหกปีแล้วและเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข มีอะไรกินหรือจ๊ะ ต้มกระดูกหมูใส่ฟัก แล้วก็น้ำพริกผักลวก ทั้งคู่ประหยัดกันมากเพื่อดูแลของแถมแสนวิเศษสามสิ่งที่ได้มา กลางดึกขณะที่ธลิมากำลังหลับสนิท เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เธอจึงเอื้อมมือไปหยิบและกดรับ ผู้จัดการครับ เกิดเรื่องขึ้นแล้ว เสียงของรปภ.คอนโดดังขึ้น เดี๋ยวฉันออกไปนะ หญิงสาวบอกแล้วรีบออกไปดูทันที เมื่อออกมาก็พบหญิงสาวสองคนที่กำลังทะเลาะกัน โดยมีชายร่างสูงยืนโงนเงนอยู่ข้างๆ และกำลังพยายามห้ามคนทั้งคู่ให้หยุดทะเลาะกัน นี่แกนังโรส แกกล้าดียังไงมาแย่งคุณหนึ่ง ฉันไม่ยอมหรอกนะ เสียงแหลมของก้อยนางแบบสาวสวยดังจนคนฟังแสบแก้วหู เชอะ คุณหนึ่งเขามาเลือกฉันเอง ฉันไม่ได้แย่งจ้ะ เสียงโรสพริตตี้สาวเอ่ยเยาะพร้อมกับกอดแขนชายหนุ่มไว้แน่น หยุดเดี๋ยวนี้นะ เสียงตวาดของธลิมาดังขึ้น ทำให้คนทั้งหมดหันมามองต้นเสียงทันที ธลิมาถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นหน้าชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนอยู่ระหว่างสองสาว คุณหนึ่งบุรุษนี่ เธออุทานอยู่ในใจด้วยความตกใจก่อนจะรีบคุมสติแล้วเอ่ยขึ้น เชิญพวกคุณออกไปตกลงกันด้านนอกค่ะ ถ้าไม่ออกไปฉันจะโทรเรียกตำรวจ ก้อยสะบัดหน้าแล้วเดินออกไปทันที นายครับ ธารเทพบอดี้การ์ดของหนึ่งบุรุษเดินเข้ามา เขารีบดึงแขนผู้เป็นนายเพื่อที่จะพาออกไป เขายืนมองดูหญิงสาวที่ยืนมองนายของเขาพลางขมวดคิ้วอย่างสงสัย เมื่อรู้สึกเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ เดี๋ยวนะเทพ ฉันขอคุยกับโรสก่อน ชายหนุ่มหันไปบอกบอดี้การ์ดก่อนจะเดินนำโรสไปที่ล็อบบี้ ธราเทพจึงเดินเลี่ยงออกมาหลบหลังเสาคอยเจ้านาย ธลิมาเห็นขวัญมณีเดินออกมาพอดี จึงรีบดึงมือเพื่อนรักให้เข้ามาหลบอีกด้านของเสาที่ธราเทพยืนมองอยู่ ขวัญ คุณหนึ่งบุรุษ ห๊ะ จริงเหรอ แกดูไม่ผิดแน่นะ ขวัญมณีอุทานออกมาอย่างตกใจ จริงสิแก เห็นไหมผู้ชายที่นั่งอยู่กับผู้หญิงคนนั้น เธอจึงหันไปตามมือที่เพื่อนชี้แล้วก็อุทานออกมาอย่างตกใจ อุ๊ย ใช่จริงด้วยแก เราจะทำยังไงกันดี ฉันก็ภาวนาขอให้เขาจำเราไม่ได้ นั่นเขาเดินมาแล้ว ไปแกรีบเดินเข้าไปหาเขา เดี๋ยวฉันไปรับหน้าเอง ขวัญมณีรีบดันหลังธาริมาให้เดินไปก่อนที่เธอจะเดินมาหาหนึ่งบุรุษ ผมขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ชายหนุ่มเอ่ยบอกเสียงทุ้ม อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขวัญมณีเอ่ยตอบ โรสเดินขึ้นห้องไปแล้วหลังจากที่ได้เช็คเงินสดเป็นจำนวนเงินที่พอใจ เมื่อหนึ่งบุรุษเดินออกจากคอนโดไป ขวัญมณีก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก โดยหารู้ไม่ว่ามีใครคนหนึ่งได้ยินทุกคำสนทนาของเธอกับธาริมา ธราเทพเกิดความสงสัยจึงสอบถามชื่อทั้งสองคนจากรปภ. เขารู้สึกคุ้นชื่อธาริมาและขวัญมณีเป็นอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อธราเทพส่งหนึ่งบุรุษเข้าทำงานเรียบร้อยแล้ว เขาจึงสั่งให้นักสืบเอกชนตามสืบเรื่องราวของคนทั้งคู่ โดยใช้เวลาเพียงสามวันเขาก็ได้รับผลรายงาน แต่ช่วงนี้หนึ่งบุรุษมีงานยุ่งมาก ต้องวิ่งขึ้นลงกรุงเทพระยองอยู่บ่อยๆ จึงเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน มา วันเสาร์นี้เราไปเที่ยวทะเลกันมั้ย เสียงขวัญมณีเอ่ยชวน เมื่อเจ๊พลอยร้านเสริมสวยในคอนโดจัดพาลูกน้องไปเที่ยวแล้วเอ่ยชวนคนทั้งคู่ ไปสิแกเราไม่ได้ไปทะเลนานแล้ว ธาริมาเอ่ยพอดีวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีคนจากสำนักงานใหญ่มาดูแลและให้พวกเธอหยุดพักได้ วันเสาร์ตอนเช้าเจ๊พลอยก็พาทุกคนขึ้นรถตู้ไปหาดทราย ทั้งหมดไปกันสิบคน เมื่อถึงที่พักเด็กๆก็พากันไปนั่งเล่นริมชายหาดใต้ต้นไม้กันอย่างสนุกสนาน ผู้ใหญ่ก็เตรียมอาหารกลางวันกัน เด็กๆมากินข้าวเร็ว ขวัญมณีเอ่ยเรียกเด็กๆให้มาอาบน้ำเตรียมทานอาหารกลางวัน และพาเด็กๆนอนพักก่อนจะพาไปเล่นน้ำในช่วงเย็น คิดถึงตอนเราเป็นสาวโรงงานเนอะ ใช่ ถ้าไม่เกิดเรื่องในวันนั้นเราก็คงไม่มีความสุขแบบนี้หรอกนะแก ธาริมาพูดแล้วมองดูลูกๆที่ตอนนี้กำลังนอนหลับอยู่ข้างๆ ใช่จริงด้วย ฉันว่าจะถามแกอยู่ แกว่าคุณหนึ่งบุรุษเขาจำแกได้ไหม ไม่ได้หรอกแกเจอกันแค่แป๊บเดียวเอง แต่เขาก็ให้คนตามสืบอยู่นะ โถแก ถ้าเขาให้ตามสืบจริงๆ คงเจอฉันนานแล้วล่ะ เออ ก็จริงนี่ อย่าคิดมากเลย แล้วทั้งคู่ก็ถอนหายใจออกมา มองดูลูกๆทั้งสามคนอย่างรักใคร่ ในตอนเย็นเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมาก็พาไปเล่นน้ำ แกเอาเสื่อตามมานะ ขวัญมณีบอกก่อนจะพาเด็กๆเดินไปที่ริมหาด อุ๊ย หนึ่งคะ ดูเด็กแฝดสิ น่ารักมากเลย เสียงสตรีดังขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน เธอชี้ไปที่เด็กชายและเด็กหญิงผิวขาวที่อยู่ในชุดว่ายน้ำ กำลังยืนดูคนเล่นน้ำพลางหัวเราะตาเป็นประกาย หนึ่งบุรุษมองตาม เขาเห็นเด็กหญิงคนนั้นหัวเราะเสียงใส ทันใดนั้นเด็กหญิงก็หันมาทางเขาแล้วยิ้มให้ และเมื่อเด็กชายทั้งสองหันมา เขาก็ต้องตกใจที่หน้าตาเหมือนเขาตอนเด็กมาก และเมื่อได้สบตากับเด็กชายทั้งสอง ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนมีกระแสบางอย่างวิ่งเข้าสู่หัวใจจนเขารู้สึกได้ แพรจันทร์ดึงข้อมือเขาให้ออกเดินเมื่อเห็นเขายืนนิ่ง วันนี้หนึ่งบุรุษพาคู่หมั้นและมารดามาพักผ่อน เมื่อเขามาถึงบ้านพักก็พบธารเทพที่เดินกระวนกระวายอยู่ นายครับ ธารเทพรีบเอ่ยเรียก หนึ่งบุรุษมองหน้าบอดี้การ์ดคู่ใจ เขารู้ได้ทันทีว่าธารเทพมีเรื่องสำคัญจะบอก เขาจึงหันไปเอ่ยบอกกับแพรจันทร์ คุณแพรไปหาแม่คุณก่อนนะ แล้วชายหนุ่มก็ออกไปคุยกับธารเทพ มีอะไรเหรือเทพ นายครับ อ่านแฟ้มนี่ ธารเทพยื่นแฟ้มที่มีรายละเอียดรูปภาพของธริมาและภาพเด็กแฝดสามคนที่เหมือนกับเด็กที่เขาพบที่ชายหาด เทพ แกรีบไปที่ชายหาดเร็วเข้า หนึ่งบุรุษดึงมือธารเทพให้ออกตามมาแล้วเขาก็ออกวิ่งโดยมีธารเทพวิ่งตาม ชายหนุ่มวิ่งมาทางที่เขาพบเด็กทั้งสามแต่ก็ไม่พบอะไร มีอะไรหรือครับนาย ฉันเจอเด็กแฝดสามคนที่นี่ หนึ่งบุรุษเอ่ยบอกอย่างดีใจ เขากวาดสายตามองไปโดยรอบแต่ก็ไม่พบใคร เทพ เตรียมรถกลับกรุงเทพเลย ครับนาย เมื่อหนึ่งบุรุษกลับมาบ้านพักเขาก็บอกมารดาว่ามีธุระด่วน อะไรกันนี่เราเพิ่งมาถึงเองนะ มารดาเอ่ยอย่างไม่พอใจ คุณแม่กับคุณแพรก็อยู่ไปสิครับ ผมมีธุระด่วน แล้วเขาก็ขึ้นรถกลับกรุงเทพโดยไม่สนใจคำทักท้วงของมารดาเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิยายเสียงหมอกเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ